อีกอันนั้นเขา
อุ้ยแล้วจะกัดหัว
พอนี่เครื่องอะไรอ่ะ
อะไร
พอมานี่หน่อย
มาเร็วแล้วตี้อยากกัดหัวเพราะตัว
นี่เครื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเครื่องคุยเครื่องสื่อสารกับผี
ออกไปซะ
อะไร
เดี๋ยวเขา
<laughs> กลัวขึ้น
เขาเอานกแทนแล้วกัน
ถ้านกตายก็เขากัดไว้
โอเคเอาเลย
ตุ๊ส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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เข้าไปดิ เข้าไป
เขากล้องถ่ายรูปพอต้องนำหน้า
<laughs> ไม่ก็ถ่ายรูปต้องยำหน้า
ครั้งนี้พอต้องนำหน้า
<laughs> ก็ทำ อ่ะ
ไม่ครั้งนี้พอต้องนำหน้า
ก็พี่นำหน้า
เพราะครั้งก่อนเขาอุตส่าห์ให้เขานำหน้าให้พอแล้วครั้งนี้พอต้องนำหน้า
รอประตูเปิดเอง เข้าไปเนี่ย
ไปเร็ว
แล้วตี้อยากกัดหัว
อ้าเขาเอาไว้อะไรไม่เห็นเลย
เปิดไฟก็จบแล้ว นี่นี่มูนมูนเลย อ่ะ เออผ่านหน้าห้อง โอเคแล้วก็เราเข้าห้องนี้กันเถอะ ตากล้องครับตากล้องตากล้องเข้าไปก่อนเลย เข้าไป
เมื่อกี้เขาเห็น
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่ใช่ ห้องนู้นนะห้องนู้นนะห้องนู้นนะห้องนู้นเมื่อกี้เขาเห็นแบบแวบ
โอเคปิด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  ปิด ในหนังสือ
ไม่เปิดเอง
มันมาแล้วตัวอะไร
ไปเลยพอด โอเค ไม่มี
โอเคก็ไม่เข้าไปเลย เข้าไปหน้าที่ของตากล้องอ่ะ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
อุ้ยตกใจ เตตรงนี้ไม่มีผีนะครับโอเค
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไป
เรา ไปดีกว่า
ไอ้ตัวเล็กต้องมองเราอยู่เฮ้ย เออไม่น่ากลัวแล้ว
ไปห้องอื่นเถอะ
ก็นี่ quest ของเราก็คือไปถ่ายรูปหน้าผีแล้วก็ไป นี่
พอดรอเขาด้วยอ้าวพอดหลุดเหรอ
ย้ายมาอยู่นี่
ทำไมพอดค้างอะ
เขาอยู่นี่ก็ไม่เห็นเพราะไง
โอเคเขาค้าง
อ้าวตาย เฮ้ยเรากดเดินหน้ากด W เร็วมาตายแล้วเร็ว
เขาค้างอ่ะ
อ่า
อะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไงเครื่องจับผี
ไอ้
เนี่ยเขาซื้อมาอีกอันนึง
เพื่อ
ฮะ
เพื่อ
ไม่รู้อ่ะเขาจะจับ
กดของตากล้องถึงก็ไม่ก็ไม่กดของตากล้องก็คือถือกล้อง
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถือกล้องเดี๋ยวเขาจะถืออันนี้ไปเรื่อยๆก่อนเขาไปนำหน้าเลย
ไม่ก็ไม่ถือกล้องก็ไม่ถือกล้อง
ไม่ไม่ใช่เขาจะ
ไม่เขาจะลองใช้
ถ้าเขาถือกล้องมันจะไม่มีอะไรเลยนะ มันจะไม่มีไฟเลยนะและและคือตากล้องคือแบบมันมืดอยู่แล้วยิ่งมืด
ก็ ก็ไปถือนกนี่ไปถือนก
เดี๋ยว
อู้หาสวิตช์ไฟด่วน หลังจากที่เมื่อกี้เจ้าวีหลุดอะ เมื่อกี้เรามาสำรวจห้องนี้นะ
ถอย
คือเพราะอัดคลิปอยู่ด้วยไงตอนเนี้ย
เฮ้ยห้องนี้ไม่มีไฟโพสโพส ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยประตูเปิดเอง เฮ้ยตอนตอนแรกหนังสือมันอยู่ตรงนี้
นกยังอยู่โอเค นกยังอยู่โอเค ไปไปที่อื่นกัน เสียงอะไรอะ
ไม่รู้ ปกตินกมันไม่ได้ร้องแบบนี้ เปิด ประตู ประตู เปิด
เปิดยาก โอเคห้องนี้ไม่มี
เช็ค โอเคไปเลย <laughs>
เพราะมันมีอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ
ไปเลย มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยไปเลย
ไปเลย
ไปเลย ไป
ไม่เขาไม่มีไฟ
เอออยู่ตรงไหน
ไปเลย
เออแล้วเขาก็ไป
พอไม่ไปอ่ะ
เออ นี่ไฟฉายนี่นี่ก็ไม่เอาไปเลยเอาตะเกียงนี่ไปเลย
เขาของเต็ม
เออก็หยิบเอง <laughs> ไปเลย
นี่นี่นี่
กฎของนักแคสเกมอันดับหนึ่ง <laughs> ไปเลย ไปเลย อยู่ตรงนี้
ไม่มีอ่ะ
เออก็ไปเดินยาวไปเลย ยาวไปเลยสามสองหนึ่งไป
อืม
เฮ้ย
โอ้โห พอ พอ พอพออยู่ข้างหลังใช่ไหม
อู้
ตกใจหมด เออนั่นไงไฟ
เธอได้ตัวอะไรตัวอะไรกัน เรามาให้ทิ้งน่ากลัวเถอะ จะดันมาทำไม ไปเลย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ๋อแต่
เฮ้ย ตัวอะไรไหม โลกนี้มันไร้แรงโน้มถ่วงนะฮะ เฮ้ยจะไม่ต้องมึงเสียไปด้วยเก้าอี้ ไฟดับ ไฟดับ ไอ้เหี้ย
อุ้ยสามขีดว่าสามขีดโอเค พอมันเหลือหนึ่งขีดแล้วมัน ผีไปที่อื่นแล้วอุ้ย
อย่าอย่าไม่
มันอยู่แถวนี้พอด
เอาไม่เอาไม่เอา
ระวังพอดระวังพอดอยู่มุมพอดอยู่มุมเดี๋ยวเขาถือไว้
เฮ้ยไม่ไปแล้ว เฮ้ยกะลีจะไปไหน
ไม่ไม่มีพอดไม่มีผีผีไม่ได้อยู่แถวนี้
ไปไปไป
ไปไป
ไป
มาเร็ว ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ตกใจหัวเก้าอี้
โอ้ยสามขีดสามขีดหนึ่งขีดแล้วโอเค
กลับมาตั้งหลักก่อนกลับมาตั้งหลัก
นกอยู่อยู่ไหมเดี๋ยวดูสิ
หายไปแล้ว
ไปไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป บ้านนี้ไม่ได้แจกค่าไฟด้วยไง
แป๊บนึงแม่เขาโทรมา
อย่าไปเอา จะมาทำอะไร เอ้ยหัวมัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ